สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องสำรองไฟนะครับ เอาไว้ใช้ ตอนไฟดับหรือว่าในตอนที่ ไม่มีไฟฟ้าอย่างเช่นไปกางเต็นท์นะครับหรือรวมไปถึงการออกบูธต่างๆ ถ้า ที่สถานที่นั้นไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับก็สามารถพกพาไปเองได้นะครับ ก็จะมีตัวช่อง ปลั๊กไฟนะครับ เป็นช่อง เสียบปลั๊กไฟ สองช่องเนี่ยรวมกันใช้งานได้ประมาณห้าร้อยวัตต์นะครับ วิธีใช้งานนะครับก็เปิดสวิตช์สีแดงตรงนี้ก่อนนะครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นมานะครับ ช่องใช้งานหลักๆตรงนี้จะเป็นช่อง ดี ซี Jack นะครับแล้วก็ช่อง Power Outlet สิบสอง โวลต์นะครับคล้ายๆกับช่องในรถยนต์นะครับเหมือนกัน ช่อง สิบสอง โวลต์นะครับอุปกรณ์ที่เป็น สิบสอง โวลต์ใช้งานได้หมดนะครับ รวมถึงช่อง ดี ซี Jack ก็ ดี ไอ วาย พวกหลอดไฟนะครับเป็นหัวแบบนี้มาต่อใช้งานนะครับ จากนั้นถ้าต้องการใช้สวิตช์ ใช้ เอ ซี นะครับ ก็เปิดสวิตช์ เอ ซี ตรงนี้นะครับก็ ตัวกล่องเนี่ยจะจ่ายไฟที่ช่อง ช่องปลั๊กตรงนี้นะครับ ตัวความจุแบตเตอรี่ของกล่องรุ่นนี้นะครับจะเป็นขนาด หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ หรือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ฮาวนะครับก็ความจุเยอะพอสมควรอย่างเช่นถ้าเปิดพัดลม สิบหก นิ้ว ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับถ้าต้องการใช้งานก็จะปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเป็น Type C ได้นะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับ และกล่องนี้ก็ยังสามารถชาร์จผ่านตัวแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ที่ตัวกล่องเนี่ยจะมี ตัว Control Charger นะครับ เวลาใช้งานผ่านแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าต้องการชาร์จเนี่ยก็เปิดสวิตช์ฝั่งนี้ก่อนนะครับ แล้วก็นำหัว ตรงนี้ครับต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์สามารถเสียบต่อใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็รองรับแผงไม่เกินสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับสิบแปดโวลต์สองร้อยห้าสิบวัตต์ ก็ประมาณนี้นะครับตัวกล่อง น้ำหนักประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองกิโลกรัมนะครับก็ ผู้หญิงยกไหวนะครับ เหมาะกับ พกพาไป ในสถานที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ไฟฟ้านอกสถานที่สามารถใช้งานได้นะครับตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ครับผมก็ การใช้งานประมาณนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ